สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เหนื่อย กูสาดบ่
ตายืดไปเลย ลมเป่า
มันจะเป็นตะนังบ่ล่ะ ลมแห้ง
บ่ได้แล้วมันลมแห้ง
มันลมแห้ง
ใต้ต้นไม้จังลมบ่แห้ง มันสิปูเนี่ย
ลมแรงมาก เดี๋ยวเส้นเป็นแรง ว้าว โอ้
เออ เซเว่นมีเสื้อยืดเด้ อาเคยซื้อเสื้อยืดหน้าสาก
ไปเซเว่นไหม เพื่อนเนี่ยหน้าน้ำใส ฝนตกน้ำยังใส แต่ละน้อยยายวี่ยางไปก่อนใส่พี่น้อง
นะคะ วันนี้ผมง่วงนอนแต่ผมไม่นอน ผมเห่อแม่ครับ ผมเห่อแม่ ผมไม่ยอมนอนครับ นั่งเฝ้าแม่ไม่ยอมนอน เอา ตบยุง ตบยุง ตบยุง
หัวไหล่ตุกอ่ะ หัวไหล่ตุกอ่ะ หัวไหล่ โอเคนะคะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศพี่ลิตาเล่นน้ำสาวว่ายน้ำ ตอนนี้ผู้นี้ก็อยู่ มิแต่อยากไป
บ๊ายบาย
มิแต่อยากไป แต่ก็บ่นอน นอนกินนมเบิดสี่ขวดบ่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ